สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับ นี่ครับใบนี้ฮะ ท่านใดที่ชื่นชอบการ์ดนักฟุตบอลติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับอ่ะมาใบนี้นะครับ นี่ฮะ Conor Gallagher ฮะ มิดฟิลด์ ทีมชาติอังกฤษแล้วก็ของเชลซีนะ Conor Gallagher นะครับอันนี้เป็นรุ่น Select นะนี่ ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ ถือว่า เล่นแบบมีแบบ passion ในการเล่นสูงนะ ผมชอบแบบ passion ของ Conor Gallagher แกเวลาลงเล่นอ่ะมันดูแบบเออมี passion ดีก็ได้ได้รับสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็ต้องลุ้นนะว่าจะมีการต่อสัญญาเกิดขึ้นไหมนะแต่เหมือนน่าจะมีทิศทางต่อสัญญานะครับต้องขออภัยในข้อมูลนะวันนี้ผมอาจจะแบบไม่ได้เจาะลึกหรือรู้ลึกมากนะครับงั้นก็ ท่านใดที่ชื่นชอบนะฮะ Conor Gallagher แฟนเชลซีสาวกเชลซีติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนะยินดีแบ่งปัน ใครจะรับกาลาเกอร์ไปดูแลก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะนี่นะฮะก็เป็นหนึ่งใบสวยๆครับสำหรับ เอาใจแฟนเชลซีนะสำหรับพาดินี่ Select นะฮะปีล่าสุดนะ Select พรีเมียร์ลีกนะเป็นปี สองพัน ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับนี่นะ เออถือว่าสวยๆอีกหนึ่งใบครับเต็มๆนะนี่นะ ไงก็ฝากไปด้วยนะครับไงก็ฝาก Conor Gallagher ไปด้วยนะครับไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ